สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง สาวไทยสะใภ้ฮอลแลนด์นะคะ ทริปนี้เป็นทริปเที่ยวAmsterdamค่ะ ต่อจาก EP ที่แล้วนะคะ EP นี้จะเป็น EP ที่ 4 เป็น EP สุดท้ายสำหรับคลิปเที่ยวAmsterdamวันนี้ตั้งใจว่าจะไปล่องเรือกันค่ะ ทริปสุดท้ายคือตั้งใจจะไปล่องเรือนะคะ แต่แล้วเราก็ไปสอบถามจากเจ้าหน้าที่ที่เราจะไปล่องเรือ ก็คือว่าทุกคนต้องมีโคโรนาเช็คนะคะ โหลดไว้ในโทรศัพท์ แต่วันที่ไปนะคะปาโลมาไม่ได้โหลดค่ะ แล้วก็มีเพื่อนอีกคนหนึ่งก็คือไม่ได้โหลดเหมือนกันค่ะ แต่ว่ามีสมุดเหลืองที่ว่าเราฉีดวัคซีนครบแล้วนะคะ แต่ว่าเจ้าหน้าที่เขาไม่ให้ค่ะ ต้องเป็นโคโรนาเช็คเท่านั้นนะคะ ถึงจะลงเรือได้ ก็เลยพลาดไปค่ะ เป็นอันว่าเราไม่ได้ล่องเรือนะคะสำหรับทริปนี้ ก็เลยได้แต่แค่ดูคนอื่นเขาล่องค่ะ ฝากไว้นะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่จะมาเที่ยวประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ หรือว่าเพื่อนๆที่อาศัยอยู่ในประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ ถ้าจะไปเที่ยวที่Amsterdamหรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะคะ ให้โหลดแอปโคโรนาเช็คไว้ในมือถือด้วยนะคะ เพราะว่าทุกที่ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหาร ร้านกาแฟ แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ เขาตรวจเช็คนะคะ เวลาเราเข้าไปใช้บริการ เขาก็จะขอดูนะคะสำหรับโคโรนาเช็ค โหลดไว้เลยนะคะเพื่อนๆค่ะ และทริปนี้เราจะพาเดินเที่ยวชมแม่น้ำลำคลองนะคะ ที่นี่คือAmsterdamค่ะ เมืองหลวงของประเทศเนเธอร์แลนด์ ประเทศเนเธอร์แลนด์เป็นประเทศที่อยู่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเลประมาณ 4 เมตรกว่าๆค่ะ และประเทศเนเธอร์แลนด์ก็ได้ขึ้นชื่อในเรื่องของการจัดสรรระบบน้ำได้เป็นอย่างดีที่สุดในโลกด้วยนะคะ และที่Amsterdamนี้ก็ได้มีแม่น้ำคูคลองแตกแยกออกไปหลายเส้นทางเลยทีเดียวค่ะ แต่ก็สะดวกสบายในการเดินทางมากเลยนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปแล้วนะคะ คือประเทศเนเธอร์แลนด์เป็นประเทศที่จัดสรรระบบน้ำได้เป็นอย่างดีนะคะ และที่เห็นในนี้นะคะก็คือเขาจะเรียกว่าฝั่งตะวันตกค่ะ มีทั้งตลาดน้ำ มีพิพิธภัณฑ์แองแฟรงค์ด้วยนะคะ อยู่ณที่ตรงนั้นนะคะ เราจะไปดูไปชมกันจ้า แต่ตรงนั้นเป็นอย่าง EP ที่ผ่านมาเราได้พาเข้าไปแล้วนะคะ และจะเป็นอีกฝากฝั่งหนึ่งก็จะเป็นฝั่งของดัมสแควร์นะคะ แล้วก็จาก EP ที่ 1 2 3 เราก็พาไปเที่ยวมาแล้วเช่นกันนะคะ วันนี้เราก็จะพาชมแค่ บรรยากาศริมน้ำค่ะ น่าเสียดายมากๆเลยนะคะ ที่เราไม่ได้ ล่องเรือค่ะ ดูชมบรรยากาศแล้วน่าล่องเรือมากๆเลยนะคะ ตึกรามบ้านช่องเขาจะสวยงามมากเลยทีเดียวนะคะสำหรับใน Amsterdam นี้ เพื่อนๆคนไหนถ้าไม่อยากพลาดนะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมโหลด แอปไว้ในมือถือด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาเราไปเที่ยวหรือเราจะไปใช้บริการในสถานที่ต่างๆนะคะ วันนี้ยอมรับว่าเราพลาด มากๆเลยค่ะ แล้วก็น่าเสียดายมากๆเลยนะคะ ขนาดเราเดินชมเลียบริมฝั่งแม่น้ำนะคะ ก็ยังสวยและก็ได้บรรยากาศขนาดนี้ ถ้าได้ล่องเรือจะสวยงามแล้วก็จะได้บรรยากาศขนาดไหนคิดดูเอาละกันนะคะท่านผู้ชม และแล้วก็ถึงเวลากลับบ้านค่ะ นี่เป็นบรรยากาศ ข้างหลังของสถานี รถไฟ Amsterdam นะคะ พามาดูอีกฟากฝั่งหนึ่งค่ะ นี่เป็นด้านหลังนะคะ สำหรับทริปเที่ยว Amsterdam ทริปนี้นะคะ เป็นทริปที่ประทับใจมากๆเลยค่ะ เรามาเที่ยวกัน 5 สาวนะคะ ประทับใจมากเลยค่ะ Amsterdam กับ 1 วันในการเที่ยววันนี้นะคะ ตอนนี้ก็นั่งรอเวลานะคะ นั่งรอเวลาเช็คอิน เพื่อที่จะกลับบ้านค่ะ นี่เป็นบรรยากาศนะคะ เราก็เลยเก็บภาพบรรยากาศภายในสถานีรถไฟ Amsterdam มาฝากระหว่างที่รอ รถไฟนะคะ เราจะขึ้นรถไฟกลับบ้าน ในเวลา 6:30 นนะคะ จะใช้เวลาในการเดินทาง 1 ชั่วโมงค่ะ ถึงสถานี จากสถานี Amsterdam ถึงสถานีปลายทาง Baarn นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะคะ ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe สำหรับเพื่อนใหม่ๆนะคะ ฝากด้วยนะคะ สำหรับเพื่อนใหม่ที่ยังไม่ได้ติดตาม ฝากกดติดตามด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาลงคลิปใหม่ๆค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ